ปังแบบฉุดไม่อยู่สำหรับนักธุรกิจชื่อดัง คุณยัญชัย บุญใช้ กรรมการผู้จัดการบริษัท ไอเฮิร์บ คอร์ปอเรชั่น จำกัด โรงงานรับผลิตอาหารเสริมให้แบรนด์ดังมากมาย ที่ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบสาม เวทีรางวัลอวอร์ดระดับสากล ที่มีขึ้นทั้งในและต่างประเทศ ในสาขาแบรนด์ผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่นในงานนี้ด้วย
ผมเอ่อเป้นะครับ ยัญชัย บุญใช้นะครับเป็น ซี อี โอ กลุ่มบริษัท ไอเฮิร์บ นะครับบริษัทของเราเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตอาหารเสริมนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผม มีโรงงานตั้งอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับวันนี้มารับรางวัล Siam International Award สองพันยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่นครับผมรู้สึกดีใจมากครับที่ทางผู้จัดงานเนี่ยได้รับคัดเลือกเข้ามาให้มารับรางวัลนี้ครับเป็นครั้งที่มากกว่าสิบแล้วครับที่บริษัทเราได้ รับการคัดเลือกรับรางวัลแบบนี้ครับจุดเด่นเราเป็น ผู้ผลิตอาหารเสริมนะครับเป็น mass scale นะครับแล้วก็เรามีนวัตกรรมการผลิตที่หลากหลายนะครับทำได้ทุกรูปแบบทุกแบบฟอร์มไม่ว่าจะเป็นเม็ดแคปซูลธรรมดานะครับเม็ดน้ำมันนะครับเม็ดฟู่ เจลลี่อะไรต่างๆนะครับอาหารเสริมก็ยังเป็นเทรนด์ที่เติบโตต่อเนื่องนะครับแม้ว่าเศรษฐกิจจะซบเซาเนาะแต่ว่า ลูกค้าเนี่ยก็จะมีความต้องการต่างๆที่หลากหลายออกไปนะครับเดิมทีอาจจะต้องการกินแบบแคปซูลธรรมดาปัจจุบันนี้อาจจะต้องการกินแบบเป็นเจลลี่เป็นผงชงคอลลาเจนอะไรต่างๆนะครับก็จะมีความต้องการที่ มากมายขึ้นเรื่อยๆนะครับตามภาวะภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลงไปครับในปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ยก็มีการส่งออกอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับในปีหน้าเราคงจะต้องทำการตลาดนะครับ หากลุ่มลูกค้าเพิ่มเติมจากประเทศ เพื่อนบ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเวียดนามครับโดยเฉลี่ยบริษัทเราเติบโตขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับปีนี้เราเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็คิดว่าอยู่ในเรทที่ดีนะครับผมก็พอใจมากครับก็ขอบคุณ กลุ่มลูกค้าทุกคนนะครับทั้งกลุ่มลูกค้ารายเล็กนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้ารายใหญ่นะครับที่สนับสนุนเราเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับฝากถึงทุกท่านแล้วกันนะครับถ้าคิดจะผลิต อาหารเสริมนะครับที่มีคุณภาพก็ขอให้นึกถึง ไอเฮิร์บ กรุ๊ป ขอบคุณครับ